สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ทุกท่านอยู่ในรายการเสียงตามสายประจำวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมนะครับ นายวิกันทกาศ นักประชาสัมพันธ์ พิธีกรผู้ดำเนินรายการครับ
และดิฉัน นางสาวพิญญพัฒน์จองคำ ตำแหน่งผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์ พิธีกรผู้ดำเนินรายการร่วมในวันนี้ค่ะ
ช่วงแรกของวันนี้นะครับ อยู่กับช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ซึ่งจะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละ และท่านผู้ฟังทุกท่าน รับรู้ข่าวสารการทำกิจกรรมต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละครับ วันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 17:30 น.กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้เข้ามาพ่นยาฆ่าเชื้อ เพื่อป้องกันโรคมือเท้าปาก ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านห้วยนกก องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ กิจกรรมถัดไปนะครับ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้ออกลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยให้กับโรงเรียน เมื่อวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ กิจกรรมถัดไปวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 คณะทำงานประเมินสถานศึกษาตามโครงการประกันคุณภาพภายในประจำปี 2567 ได้ออกประเมินสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านทีหนือคี เพื่อให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละดำเนินงานตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กประถมวัยแห่งชาติอย่างต่อเนื่องครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ วันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13:30 น.นายพิสิทธิ์ มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ และนายสังเขต เทาวิวัฒนาการ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้เข้าร่วมการประชุมคณะทำงานสนับสนุน ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ครั้งที่ 5/2567 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ระมาด ชั้น 2 อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตากครับ
ช่วงต่อไปเป็นช่วงฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่ลายาง จะเปิดรับสมัครเด็กนักเรียน เพื่อทำการคัดเลือกให้เข้าเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ประจำปีการศึกษา 2567 ภาคเรียนที่ 1 รายละเอียดตามเกณฑ์และเงื่อนไขในการรับสมัครดังต่อไปนี้ 1. คุณสมบัติของผู้สมัคร เด็กที่สมัครต้องมีภูมิลำเนาหรืออาศัยอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ 2. เด็กที่สมัครต้องมีอายุครบ 2 ปี 6 เดือนในปี พ.ศ.
2567 3. เด็กที่สมัครต้องมีอายุครบ 3 ปีบริบูรณ์ นับถึงวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 4. เด็กที่สมัครต้องเป็นเด็กที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคติดต่อร้ายแรง หรือโรคอื่น ๆ ที่ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการเรียน หลักฐานและเอกสารที่ต้องนำมาในวันสมัคร 1. ใบสมัครของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่กรอกข้อความสมบูรณ์แล้ว 2. ทะเบียนบ้านของเด็ก ฉบับจริง พร้อมสำเนาจำนวน 2 ฉบับ 3. สูติบัตรของเด็ก ฉบับจริง พร้อมสำเนาจำนวน 2 ฉบับ 4. ทะเบียนบ้านของบิดา ฉบับจริง พร้อมสำเนาจำนวน 2 ฉบับ 5. บัตรประชาชนของบิดา ฉบับจริง พร้อมสำเนาจำนวน 2 ฉบับ 6. ทะเบียนบ้านของมารดา ฉบับจริง พร้อมสำเนาจำนวน 2 ฉบับ 7. บัตรประชาชนของมารดา ฉบับจริง พร้อมสำเนาจำนวน 2 ฉบับ 8. รูปถ่ายของเด็กขนาด 1 นิ้ว จำนวน 6 ใบ 9. สมุดบันทึกสุขภาพหรือใบรับรองแพทย์ กรณีเด็กมีโรคประจำตัว 10. ต้องนำเด็กมาแสดงตัวในวันที่ยื่นใบสมัคร วันเวลาและสถานที่รับสมัครและสัมภาษณ์ 1. ใบสมัครติดต่อขอรับได้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่หลายยาง ที่มีความประสงค์จะนำเด็กเข้าเรียนตั้งแต่วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 ในวันและเวลาราชการ 2. สถานที่รับใบสมัคร คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่หลายยาง ในเวลาราชการ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าเรียนในวันที่ 22 มีนาคม 2567 ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่ลายางค่ะ
ช่วงต่อไปนะครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้นะครับ หลายบ้านนะครับอาจจะมีแจกันดอกไม้ที่สวยงามแต่ไม่ได้เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนเพื่อป้องกันโรคนะครับ หลายคนอาจไม่คาดคิดว่าแจกันดอกไม้ที่สวยงามอาจจะกลายเป็นแหล่งอาศัยของพาหะนำโรคมาสู่เราได้นะครับหากในบ้านเรามีน้ำขังเมื่อไหร่ ก็เหมือนว่าเราได้เตรียมบ้านให้ยุงลายเพราะยุงลายนั้นเมื่อกัดกินเลือดของเรานะครับจะหาแหล่งน้ำขังใส เพื่อวางไข่ออกลูกหลานแพร่พันธุ์ได้ทันทีนะครับเนื่องจากยุงลายเป็นพาหะนำโรคของโรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าและโรคชิคุนกุนยาหรือไข้ปวดข้อยุงลายที่มีความร้ายแรงแตกต่างกันไปเช่นโรคไข้เลือดออกทำให้คนตายได้ ไวรัสซิก้าทำให้เด็กที่คลอดจากแม่ที่ติดเชื้อ หัวเล็กและมีพัฒนาการทางสมองช้าและชิคุนกุนยาอาจทำให้เดินไม่ได้เป็นปีซึ่งโรคเหล่านี้ล้วนเกิดจากยุงลายตัวเล็กๆเท่านั้นนะครับ ในวันนี้นะครับพวกเราชาวตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับก็รู้เท่าทันโรคแมลงเลยอยากชวนทุกคนมาร่วมกันเปลี่ยนด้วยการเปลี่ยนบ้านของคุณไม่ให้มียุงลายเปลี่ยนน้ำในภาชนะขังน้ำ ที่มีน้ำขังนะครับในบ้านและนอกบ้านทุก7วันเปลี่ยนแนวคิด ที่คิดว่ายุงตัวเล็กๆไม่มีอะไรต้องกลัวและเปลี่ยนให้ชุมชนของเราปลอดจากยุงลายนะครับซึ่งทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากเราไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิม ที่สำคัญบ้านไหนที่มีแจกันดอกไม้สวยงามก็อย่าลืมเปลี่ยนน้ำนะครับเพราะอาจจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายได้นะครับ ขอบคุณที่มานะครับกรมควบคุมโรคนะครับ
รู้ไว้ใช่ว่า อาการแบบนี้วัณโรคหรือมะเร็งปอดกันแน่ มาดูความแตกต่างระหว่างวัณโรคและมะเร็งปอดกันค่ะ โรคทั้งสองชนิดนี้มักมีอาการรวมคล้ายๆกัน โดยเฉพาะอาการไอเรื้อรัง ไอและมีเลือดปน ซึ่งเป็นอาการที่พบได้ทั้งในผู้ป่วยโรคมะเร็งปอดและผู้ป่วยโรควัณโรค อีกทั้งผู้ป่วยทั้งสองโรคนี้ก็มักจะมีอาการเหนื่อยง่ายร่วมด้วย ทำให้การแยกโรคมะเร็งปอดและวัณโรคออกจากกันทำได้ยาก ดังนั้นหากมีอาการไอเรื้อรังหรือไอและมีเลือดปน แนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือรับการวินิจฉัยโรคและวางแผนการรักษาอย่างถูกต้องค่ะ
สาระน่ารู้เรื่องถัดไปนะครับโรคมะเร็งไปรับบริการที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศหรือ Cancer Anywhere นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายหมายถึงประชาชนสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติสิทธิ์บัตรทองหรือ30บาทที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น มะเร็งแล้วนะครับสามารถเข้ารับบริการยังหน่วยงานบริการที่มีศักยภาพในการรักษาโรคมะเร็งในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติใดก็ได้นะครับเพียงแค่ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดเพื่อแสดงตัวตนใช้สิทธิ์บัตรทองก่อนรับบริการทุกครั้งนะครับ ทุกท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช. 1330 จบแล้วนะครับกับรายการเสียงตามสายในวันนี้นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนของเราอยู่เย็นเป็นสุขนะครับมีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ประชาชนและท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารต่างๆขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ที่เว็บไซต์ www.mela.go.th หรือทางเพจ Facebook นะครับอบต.แม่หละและสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 055-030-579 หรือทางโทรสาร 055-030-539 หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์อีเมลของเรานะครับ สารบัญ_ตาก @mela.go.th วันนี้นะครับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ รายการเสียงตามสายออกอากาศผ่านทางหอกระจายข่าวนะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์เวลาประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปและท่านผู้ฟังทุกท่านยังสามารถติดตามรับฟัง ย้อนหลังได้ผ่านช่องทาง YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละครับ
สำหรับวันนี้การประชาสัมพันธ์เสียงตามสายศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะคะมาพบกันใหม่ได้อีกครั้งกับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้ให้ชาวตำบลแม่หละได้รับทราบกันด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหารนำทีมโดยนายพิสิทธิ์แม่หละเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลต่างๆจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนของเราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ